สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ มื้อนี้อู๋นำไชยสิพามาตามเลขปู่ขุนเนาะครับห่างหายไปโดนเด้อครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับ เพราะว่าก็ซอยงานตายายครับผม มื้อนี้ปู่ขุนจะให้แนวทางดีๆส่ำอู๋นำไชยเด้อครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยให้เด้อครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนเด้อครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ครับผม มาเฮียนเทิงครับ เฮียน แม่น้ำเสียครับผม แม่ของแม่น้ำเสียครับ กับพ่อเก่ามาเสียครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับกราบนมัสการปู่ขุนครับผม
จังได้
ครับ
อ้าวเจริญเจริญว่าจังได้
ครับ ลูกอาจจะมาตามต่อแนวทางเลขของปู่ครับส่งต่อพี่น้อง FC เช่นเคยครับปู่ครับผม
เอารัฐบาลบ่
ครับ รัฐบาลไทยครับปู่ป่านนี้ครับผม สายวิ่งสายหลุดโอ้ขักนะปู่ครับผม เกือบแตกทั้งสามตัวครับผม ครับได้ยินข่าวปู่
มันเข้าทั้งมันเข้าทั้งเก่าทั้งนั้นจ้ะฮะ
ครับ แมนเขาเป็นครูทางเก่ากับเจ็ดครับผม ได้ยินข่าวปู่จับเลขไว้917มาปู่
แม่น
โอ้แต้มเดียวนะปู่เนาะ ครับ
จำเดียว
เกือบเดียวก็ตรงๆเลยนะปู่ครับ
ผาดรวยผาดรวยได้มันดอกเอาไหม
ครับเอาไหมปู่เอาไหมเกือบแล้วครับผม เกือบแล้วเกือบสามตัวแล้วครับผม เห็นสองทางแล้ว
เอาตองหมดไปเลยเด้อ
ครับปู่ครับผม ครับ
เอาตองหมดมันมีเรียกเลขเคียงเด้อ
โอ้
ตองหมด
ชุดต้องหมวดบ่ปู่ครับผม
มีเลขเคียง
ครับผม
บนรางเป็นบนรางคือกันนั่นล่ะ
ครับ ครับผมเอาปู่
เอาเลขเคียง
ครับผม
เอาเลขเคียง0
0
1
1
3
3
4
4
5
5
8
8
9
9ครับผม
จับคู่
จับคู่ ครับปู
1 4
14ครับผม
5 1
51
8 1
81
9 8
98
2 0
20
3 0
30ครับ
8 0
80
วิ่ง8กับ0หลุด
วิ่ง8กับ0หลุดครับผม ครับ8กับ 0ครับ3ตัว
สามตัว เขียน6ประตูไปเลย
ครับปู
380
380
เด็กตัวเดียวเขียน6ประตูไปเลย
โอ้
830
830
803
803
308เพียคนจับว่าเป็นนั่นนะ
โอ้ครับผม
308
ครับ
038
038
083
083
นี่ละเลข3ตัวนี่คัน
ครับ
คิดว่าเขาเรียกสีรถโลดได้นี่พวกเขามา
ป้าตัว เรียกสีรถได้ตัวปูครับผม
เรียกสีไว้เลย
ถ้าลอตเตอรี่แหละปู
นั่นละลอตเตอรี่นี่3ตัวนี่หาทั้งหน้าเอาฟุกก็ได้
ครับ
<laughs> ทั้งหลังได้แล้วทั้งหลังได้แล้วเรียกสีรถได้
ครับ
<laughs> ถ้าเขา
โอ้ ลอตเตอรี่นี่ก็คือ
3 ตัวหน้า ลอตเตอรี่
ได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนปูเนาะ เขาเรียกสามตัวนะเขา
มานี่ ตัวเก่งผม มันมีสองคู่แล้วตัวเก่งเด้อคู่เก่งผม
ครับปู
30กับ80
30กับ80ครับผม
ร่อง8120
ครับผม ลอง8120 ครับ
สอง
เนี่ยครับ
ตัวกลม3ตัวกะตัวเด่นตัวกลมกะ380
ครับผม
830
380 830ครับผม ครับ
ทำนี่ละ
โอ้ครับผม เม็ดเดียวครับพี่น้องเม็ดเดียวเลยครับ
จัด เดี๋ยว
เอา
หา
ลูกหลาน
จองคันหาลอตเตอรี่ได้ คันได้ทั้งหลังทั้ง6ประตูนี่มัน ทั้งหน้ากะวัดดวงเอากะว่าจองสีรถคิดสีรถไปรถคันได้6ประตู
หกประตูนี่หาหกใบนะปูเนาะครับผมแต่ว่าทั้งนาไปรุ่นทั้งนาเอา
หา เลขท้ายไว้
หาเลขถ่ายไว้ครับผม
ทั้งหน้าวัดดวงเอา
ครับผม
หากได้แล้วคิดว่าหาคิดสีรถไว้สักกัน
โอ้ครับ มั่นใจขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม
มันใจคักๆ
ครับ เอาลูก
ผู้ ประกาศหาอยู่นี่
ครับผม
เลข6ต่อเลข6 6สุดนี่
ครับผม
6ครั้งนี่
ครับลูกก็สิมื้ออื่นก็สิไปหากันนะปูครับผม
ไปหาเบิ่ง
ครับ ครับ เอาครับ
จอนักนักจอนักนักแต่สองตัวกะ สองตัวนี่มัน สองตัวนี่มันเสียงล่างเสียงบนได้อยู่เด้อ
ครับผม
หาลอตเตอรี่เอา
ครับ
4 4 30กับ80นี่
30กับ 80ครับผม
ตัวร่อง ตัวร่องตัวร่องตัวกันก็จะถิ่มเด้อ
ครับปู
แต่ว่าตัวเก่งก็มี30 80นี่แหละ
ครับ
ตัวร่องตัวร่องตัวกัน มันมีเก็ตคู่กันวะ
ครับผม
นั่นล่ะมันมีตัวร่องตัวกันก็จะถิ่มมัน
ครับ
มันไปได้หมด นี่เก็ตคู่
เอาครับพี่น้อง ปูกระย่ำชัดเด้อครับพี่น้องครับผม6ประตูเม็ดเดียวครับผมครับ
ใช่เม็ดเดียว
ครับเก่ามาเชียร์
ยัน คนหาบ่เฮ็ดบ่เป็นก็เลยยัดก็เลยบอกกลับให้เลย
จัด ให้เลยนะปูเนาะครับผม
หกหางไปเลยจัดให้เลย
จับมือเขียนเลยครับผมบาทนี้ครับผม เอา รวยๆนำกันเด้อครับพี่น้องครับ
หาลอตเตอรี่เอาหรอก คันได้โซท้ายนี่หาทางหน้าวัดดวงเอาเรียกสีรถไปเลยซ้ำนี่ละ
เก่ามา ครับปูกสิรบกวนปูซ้ำนี่แหละครับผม กราบขอบพระคุณปูขุนครับผม
อ้าว
ครับกราบนมัสการครับ
อ้าว อ้าวเจริญเจริญ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ปูว่ารางวัลใหญ่รออยู่ทางหน้าเด้อครับพี่น้องเลขแค่ เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะครับผมรางวัลใหญ่รอทางหน้าแล้วครับผม380830ครับผม6ประตูครับพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยรางวัลใหญ่ไปนำกันครับผม16 เมษายน 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ